เก่งกรุง โซนปากมากของชัยยา
ครับ
น้ำก็ไหลลงมาแล้วนะครับน้ำโซนนี้ก็จะมาท่วมในพื้นที่อำเภอไชยานะครับถนนสายสี่หนึ่งคือเส้นเอเชียนี่แหละและก็น้ำโซนที่สองจากวันนี้ที่ลงมานะครับก็คือน้ำคลองยัน
ครับ
อะไรกับภาพที่เราเห็นนี้นั่นเป็นภาพเมื่อตอนตีสามสามสิบนาทีของไรแต่คืนเป็นถนนสายเอเชียนะ
อืมครับผม
สายเอเชียแต่หน้าสวนโมกขพลารามนะครับไปจนถึงสี่แยกปาเวของอำเภอไชยานะครับระยะทางเกือบสิบกิโลตรงนั้นนะครับ
อืม
จากสวนโมกไปจนถึงแยกปาเวเนี่ยก็ปรากฏว่าน้ำจะต่อเนื่องไล่ลงมานะครับจากปากมากคลองปากมาก
ครับ
ไล่ลงมาผ่านคลองชลประทานนะครับบริเวณหน้าโลตัสหน้าแยกชัยยา บริเวณหน้าวิทยาลัยการอาชีพชัยยานะครับ
ครับ
โซนนี้น้ำท่วมสูงมาเลยแต่คืนเนี่ยประมาณ สามสิบถึงเจ็ดสิบ เซนติเมตรรถเล็กไม่สามารถผ่านได้จะผ่านได้เฉพาะรถใหญ่ขนาดใหญ่นะรถพ่วงนะเป็นนี้แหละครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยตั้งแต่คืนที่ผ่านมานะครับก็ทำให้การจราจรบนถนนสายสี่หนึ่งเนี่ยติดขัดอ่าเพราะมีรถค้างอยู่บนถนนหลายคันมากหลายคนก็นอนกันในรถยังไม่สามารถจะเคลื่อนย้ายกันได้นะครับจนมาเช้าวันนี้ครับเช้าวันนี้เนี่ยก็ให้รถกระบะสามารถผ่านได้แต่เป็นกระบะเป็นรถยกสูงนะ
อืมครับ ครับ สูงสักนิด
อ่ารถเก๋งยังผ่านไม่ได้นะครับ
ครับ ครับ
เรามีเส้นทางเลี้ยงนะครับสำหรับผู้ที่จะเดินทางขึ้นกรุงเทพหรือจากกรุงเทพลงใต้นะครับแจ้งกันมานะครับนี่ภาพที่เห็นนะครับเส้นสีแดงคือเส้นสีหนึ่งที่น้ำท่วมตั้งแต่แยกป่าเวนะ
ครับผม ครับ
รามอันนี้คือเส้นที่น้ำท่วมในขณะนี้
ครับ
รถเก๋งไม่ควรจะวิ่งนะรถกระบะถ้าไม่ใช่โฟร์วินก็ไม่ควรจะวิ่งนะครับ
ครับผม
ถ้ามาจากกรุงเทพนะครับให้ท่านเลี้ยวเข้าเส้นสายหลางเลยนะครับเส้นหลางเลยอ่าแล้วก็วิ่งมาจนถึงนี้เลยครับจนถึงเข้าท่าน
ครับผม
ท่านจะขึ้นที่เข้าท่านถาช่างก็ได้นะครับหรือว่ายาวมาจนถึง กองบินเลยก็ได้นะครับเส้นสายหลางนะ
ครับ
ถ้าไปยาสุรัตน์เหมือนกันครับก็แนะนำให้วิ่งเส้นหลางเลยนะครับจากแยกสนามบินเนี่ยลงหลางนะแล้วไปวิ่งผ่านถาช่างนะครับให้พ้นไปเลยนะครับแล้วไปขึ้นที่ถาชนะก็ได้กับบาวิน
ครับผมก็เรียกว่าปกติต้องไปซ้ายลักกันอยู่แล้ว แต่ทีนี้เปลี่ยน
อ่า ครับเปลี่ยน
สำหรับวันนี้นะครับ ก็คือถ้าค่าขึ้นก็เลี้ยวขวา
ครับ
นะครับถ้าค่าลงก็เลี้ยวซ้าย
จนถึง จนถึงขณะนี้นะครับน้ำก็ยังมีระดับสูงอยู่นะครับเพราะว่าถึงแม้ว่าหลายคนบอกฝนแรงแล้วแต่ว่าตอนนี้รถเนี่ยที่ติดอยู่นะ
ครับ ครับ ครับ
รถที่ติดอยู่บนถนนเนี่ยก็ค่อนข้างจะมากนะครับทางเจ้าหน้าที่ภายใต้การอำนวยการของท่านนายอำเภอชัยยาท่านเจริญทรัพย์วงศ์สุวรรณนะครับและก็พันตำรวจเอกอนุพงศ์ผ่านพบนะครับผู้กำกับชัยยาเจ้าหน้าที่กู้ภัยปภตอนนี้เขากระดุมกำลังในการจัดการจราจร
อืม ครับ
ให้พี่น้องสามารถจะเคลื่อนย้ายได้ภาพที่เราเห็นล่าสุดนะครับนี่เป็นภาพล่าสุดในขณะนี้จะเห็นว่าท้ายบุญสะพานลอยหน้าสวนโมกขพลารามในขณะนี้รถติดมาวินติดยาวเลยหลายคนไม่ได้กินข้าวเช้าไม่ได้เข้าห้องน้ำกันทีเพราะนอนกันอยู่บนรถนะครับ
ครับผม <chuckles> ครับผม อันนี้คือถ้าเลยไปก็คือน้ำท่วมสูงเทวากันนี่นะครับ
ครับอันนี้ก็คือถ้าว่าด้านหน้าหน้ารถนะก็จะเป็นเนี่ยเนี่ยจะเป็นเส้นเนี่ย
ครับ เนี่ยเป็นแบบนี้ ครับผม
อ่านะครับตรงนั้น
โอ้ก็
ก็
ครับ
ก็นี่เป็นเช้านี้นะครับ น้ำอีกจุดหนึ่งที่มาในขณะนี้นะครับพี่น้องต้องระวังก็คือน้ำจากคลองยันอุทยานแห่งชาติแก่งกรุงน้ำไหลลงคลองยันจากคลองยันลงมาสู่คลองพุมด้วง
ครับ
แน่นอนครับตอนนี้ข้าวท่วมแล้วที่น้ำฮักคีรีรัตน์นิคมนะ
อ๋อครับผม
อ่าบ้านปากหลางที่คีรีรัตน์นิคมนะครับและน้ำจากก้อนเนี้ยก็จะลงมาท่วมตอนหลังลงมาเรื่อยๆสุราษฎร์ธานีเราเนี่ยในโซนฝั่งตะวันตกเนี่ยสายปากมากนี่ท่วมชัยยานะครับอ่าสายคลองพานี่ท่วมชาชนะแล้วก็น้ำคลองยันนี่จะมาท่วมคีรีรัตน์นิคม
ครับ ครับ
ตอนนี้ครบแล้ว
ครับ
ท่วมครบแล้วนะครับ
ครับ
และการสายต่อไปคือแม่น้ำตาปีนะครับจะท่วมปลาเส้งเขียนซาก็มาแล้วเหมือนกันนะครับ
อ๋อ ก็จะไล่ลงมาเลยแถวๆนี้
อ่า ครับและก็อีกสายหนึ่งสายสุดท้ายนะครับสายที่ห้าก็คือ
<laughs> ครับ ครับ
น้ำปากง่ายน้ำที่มาจากเทือกเขาล่วงเนี่ยจะท่วมกาญจนาดิษการลงแล้วเหมือนกันนะครับท่วมแล้วเหมือนกัน
อ่าครับผม อืม
ก็นี่คือโดยภาพรวมของน้ำท่วมสุราษฎร์ธานีนะครับ